เขาบอกว่าจากสถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ในการออกแบบ 30 ถึง 31ให้วงรี E ก้อนนี้ใช่ไหมวงรี E แล้วบอกว่าไงต่อนะ มี F1 และ F2 ตรงนี้เป็นจุดโฟกัส เขาให้มาแล้วนะพี่อ่านตามมานะ แล้วก็ถัดมาวงกลม C คือก้อนใหญ่ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ F1 แสดงว่า F1 ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม C แล้วก็บอกอีกว่าวงกลม D ไอ้นี่คือวงเล็กใช่ไหม วงกลม D มีจุดศูนย์กลาง อยู่บนวงรี E ชื่อว่าจุด R คือ R เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม D และ R ก็อยู่บนวงรี E ด้วยที่เขาให้มานะ ถัดไปบอกว่าโดยที่วงกลม D สัมผัสกับวงกลม C คือวงเล็กกับวงใหญ่สัมผัสกันที่จุด S ตามที่เขาให้มา และผ่านจุด F2 ก็คือวงกลม D อ่ะ มันผ่านจุด F2 ระยะห่างระหว่าง F1 กับ F2 ถ้าพี่สนใจเฉพาะวงรี E ก่อนนะ เขาให้อะไรมานะ ระยะห่างโฟกัสทั้งสองเท่ากับ 32 เรารู้ไหมว่าโฟกัสทั้งสองห่างกันเป็น C หรือ 2C 2C ได้ 32 แสดงว่า C เดียวคือ 16 ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม C ซึ่ง เราจะต้องแปลงเป็นรัศมี เพราะว่าเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา ถ้าแปลงเป็นรัศมีต้องหารใครนะ หาร 2 แสดงว่ารัศมีได้ 64 แล้วในวงกลม C เขามองใครเป็นจุดศูนย์กลาง F1 แสดงว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยลากมา แป๊บนึงนะ 64 เนาะ แสดงว่าระยะนี้ถ้าพี่ลากมา อันนี้คือระยะรัศมีที่ยาว 64 เขาถามแกนโทของวงรี เฮ้ย แกนโทนี่มันเกี่ยวกับ B หรือเกี่ยวกับ A นะ ในวงรี เกี่ยวกับ B เนาะ มันจะมีสูตรหนึ่งที่มันรวมเลย ที่มีทั้ง B ทั้ง A ทั้ง C เพราะว่าเขาให้ C มาแล้วไง เรารู้ C แล้วไง สูตรนั้นก็คือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสอง เราต้องไป ลบ B กำลังสอง ถ้าบวกจะเป็นไฮเปอร์ ซึ่งเราต้องการหา b กำลังสองก็ย้ายจากลบไปเป็นบวก เพราะฉะนั้น b กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองแล้วก็ลบ c กำลังสอง ทันไหม แป๊บนึงนะ แทนใครได้ c แทนได้เป็น 16 แต่ว่า ไม่รู้ a ไม่ต้องหา a เขาเนี่ย ต้องหา a คือถ้าหา a ได้พี่ว่าข้อนี้จบ ก็เอามาแทนยกกำลังสองแล้วลบกับ c เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาโฟกัสคือเราต้องมาโฟกัส เฉพาะวงรี E แล้วว่า มันมีอะไรที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการหา A ได้บ้าง อ่ะฟิล์มถ้าเป็นฟิล์มทำไง อะไรที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ A ได้บ้าง ถ้าดูเฉพาะวงรี E นะ มันมี F1 F2 แล้วมันมีจุดอะไรให้มา
รอ
มันมีนิยามวงรีอยู่ จำได้ไหม
2A
2A ใช่ เริ่มจากตรงนั้น เดี๋ยวดูนะ นิยามวงรีที่ออกทุกรอบ พี่ย้ำคำนี้นะ ออกทุกรอบ เขาบอกว่าถ้าเอาระยะห่าง R ที่เป็นจุดใดๆบนวงรี E เขาเรียกว่า RF1 ไปบวกกับ RF2 จะได้ 2A เสมอ มันจะชื่อว่า RF1 บวก RF2 ได้ใครนะ 2A ที่พี่เริ่มจากตรงนี้เพราะว่าเขาถาม A ต่อนะ ไอ้ตรงนี้ยาก ไอ้ตรงนี้มองยาก พี่ใช้คำว่ามองยาก ทีนี้ปัญหาคือทั้ง RF1 แล้วก็ RF2 มัน ไม่รู้เนาะ พอไม่รู้พี่ทำการสมมุติตัวแปร พี่ให้ RF2 แล้วกัน ชื่อว่าตัวแปร x อย่างนี้เอาตรงนี้ชื่อว่า x เพราะว่าเราไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้า RF1 เป็น y อีกพี่ว่าน่าจะเกินเลยแล้ว เพราะว่ามี x มี y มี a 3 ตัวแปรเยอะเกินแล้ว พี่ก็เลยจะหาไอ้ RF1 อะในรูปของตัวแปร x งั้นพี่แทน x ตรงนี้ไปนะ อันนี้ RF1 พี่ไม่ใช้ y นะ เพราะว่าไม่งั้นเยอะเกิน เพราะฉะนั้นแสดงว่า เป็นไรวะ ช็อตหรือเปล่าใช่ไหม เพราะฉะนั้น RF1 มันจะเท่ากับ 2a ลบใครนะ ลบ x ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ได้ใครนะฟิล์มเมื่อกี้ 2a ลบ x แล้วยังไงต่อ
แบบ ใช้สี่
แก้ไม่ออก พีทาโกรัสได้ แต่แก้ไม่ออก
ใช้สูตรไหม ใช้สี่
อ่ะ ดูตรงนี้นะ ถ้าพี่ลากจาก R ไป S ยาวเท่าไหร่
อ่า
x ยาว x ใครรู้มั้ยว่าทำไมยาว x มันคือรัศมีใช่ป่ะ R ไป F2 ยาว x ก็คือรัศมี R ไป S ก็ต้อง x ด้วยเป็นรัศมีเหมือนกัน อันนี้ x ใช่ไหมอันนี้ x อันนี้ก็ x แล้วรู้ไหมว่า ไอ้ F1 ไปยัง S เนี่ย มันก็คือรัศมีแต่คือของ วงกลม C ได้64อีกรอบหนึ่งนะโซนเนี้ยทั้งก้อนอ่ะคือรัศมีแต่ว่าของใครนะ วงกลม C พี่ขอย่อเป็น R แล้วก็ห้อย C นะ วงกลม C ยาว2a ลบ x แล้วก็บวก x ซึ่งรัศมีวงกลม C คือ64นั่นเอง เพราะฉะนั้น x กับ x มันเจ้ากัน เราก็เลยได้ว่า 2a คือ64ทันใช่ไหม a คือใครนะ32เนี่ยจบแล้ว เรียบร้อย แต่มองยาก พี่ก็มองไม่ออกตอนห้องสอบ มองยาก แค่เห็นรูปก็น่าข้ามแล้วใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ทำการแทน a เป็น32 c เป็น16แต่ว่าพี่แนะนำว่าให้ใช้ผลต่างดีกว่า เพราะว่าไปคิดตรงๆก็ได้แต่ว่ามันก็เยอะ เราก็น่าจะแยกเป็นหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง อันนี้ได้16อันนี้ได้48อันนี้คือ b กำลังสอง แล้วพี่แนะนำว่าให้ใส่รูทเลยไม่ต้องคูณ เพราะฉะนั้น b เฉยๆอ่ะมันจะเป็นรูท16แจกรูทเข้ามารูท48รูท16ก็ได้4รูท48ได้4รูท3มันก็คูณกันเป็น16รูท3แต่ถ้าใครแม่งเผลอไปตอบ16รูท3นี่คือแม่ง เนาะจบไปเนาะเพราะว่าแกนโทมันคือ b หรือ 2b อันนี้แม่งแบบโอ้โห โคตรโหดอะแบบหลอกแบบคูณ2เข้าไปเพราะฉะนั้น 2b มันจะตอบ32รูท3นั่นเอง ช้อยที่1งั้นเดี๋ยวเราต่อ3เลยนะเดี๋ยวขอทิ้งไว้ก่อน ทีนี้ในข้อ31เนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้รูปเดิมพี่ขอลบตรงนี้นะ ตรงนี้นะตรงนี้นะแป๊บนึงนะ
ใช้โจทย์แล้วก็
เอ
ใช้โจทย์แล้วก็แล้ว
อใช้โจทย์อันเดียวกัน
ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าสร้างระบบพิกัดฉาก2มิติคือมีแกน x กับแกนอะไรนะ แกน y โดยให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่วงกลม C ก็คืออยู่ที่ F1 ลักษณะนี้ แสดงว่าที่ F1 คือ 0 0 จุดกำเนิด เป็นจุดกำเนิดและโฟกัสของวงรีทั้งสอง อยู่บนแกน x ก็ใช่ก็ f1 f2 อยู่บนแกน x ก็ถูกต้อง ถ้าจุด R อยู่ใน quadrant ที่ 1 ก็ถูกต้องเพราะว่ามันอยู่โซนนี้คือ quadrant ที่ 1 อยู่แล้ว และวงกลม D สัมผัสกับแกน x ดูคำนี้นะ ทีนี้ ระยะรัศมีมันจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสเสมอโซนนี้คือระยะรัศมี ทันไหม แล้วไอจุด F2 อ่ะ คือมันห่างกัน32แสดงว่ามันยืดขวามา x เพิ่มพิกัดก็จะเป็น32กับ0แล้ว R F2 คือใครนะ มันก็เลยยืดขึ้นอีก24เพราะฉะนั้นที่จุด R พิกัดก็จะเป็น32กับ24และรัศมีอ่ะ คือ24เขาถามสมการวงกลม D ก็จบเลย มันก็จะเป็น x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง h กับ k ก็แทนก้อนนี้เข้าไป ก็เป็น x ลบ32กำลังสองบวก y ลบ24กำลังสอง ส่วนรัศมีมันจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสก็ใช้24กำลังสองซึ่งต้องคิดเลขไหมข้อนี้ ไม่ต้องตอบข้อนี้พอดี